สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Techtee นะครับ คลิปนี้เราจะพูดถึง Digital Marketing นะครับ ว่าคืออะไร แล้วก็มีช่องทางไหนบ้าง มีการวิเคราะห์วัดผลอย่างไร แล้วก็มีกลยุทธ์อย่างไรนะครับ Digital Marketing เนี่ยก็คือการทำการตลาดผ่านช่องทางออนไลน์นะ อินเทอร์เน็ต มือถือนะ เป็นยุคใหม่นะครับ ไม่ไม่ใช่แจกแผ่นพับ ไม่ใช่ไปยืนเรียกลูกค้าเนาะ มีช่องทางหลักๆนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็คือช่องทางทาง Social Media Marketing นะครับ การนำข้อมูลโปรโมทสินค้าเนี่ยไป Social Media Facebook Instagram TikTok Twitter LinkedIn นะครับ เพื่อสร้างแบรนด์ เพื่อโปรโมทสินค้าให้คนรู้จักนะครับ สองเนี่ยก็คือการทำ Search Engine Optimization สำหรับ Search Engine Optimization เนี่ยส่วนตัวเนี่ยแบ่งออกเป็น สอง ส่วนก็คือภายในกับภายนอกนะครับ ภายในก็คือตัวเว็บของบริษัทเองนะครับ ทุกรูปต้องเขียนคำบรรยาย มีการเลือกคำที่เหมาะสมนะครับ มีการเลือก keyword มีการใส่ตัว sitemap นะครับ ใส่ robot robot dot text เข้าไปนะครับ ดูว่ามีลิงก์ไหนตายไหมอะไรเงี้ย อันนี้คือส่วนภายในนะครับ ส่วนภายนอกก็คือคุณอาจจะต้องพยายามไปหาเว็บอื่นให้ลิงก์หาเว็บเรานะครับ ซึ่งตรงเนี้ยการหาเว็บอื่นลิงก์ใส่เว็บเราเนี่ยอาจจะยากหน่อยนะครับ แต่ด้านในเนี่ยด้านในในการปรับเว็บให้มันสอดคล้องกับทาง Search นะครับ ถือว่าไม่ยากนะครับ ส่วนถ้าเราทำข้อหนึ่งแล้วนะครับ แล้วยังอาจจะได้ผลเนี่ยยังไม่ค่อยน่าพอใจไม่เร็วพอนะครับ ไม่ไม่ใช่เทพเจ้าทันใจนะครับ อาจจะต้องพึ่งเทพเจ้า Search Engine Marketing นะครับ หรือการ Pay per click นะครับ ก็คือการจ่ายเงินให้ตัวทาง Search Engine ไปเลยนะครับ ว่าฉันจ่ายเงินเท่านี้คุณช่วยเอาฉันเป็นสปอนเซอร์ได้ไหมนะขึ้นมาเป็นอันแรกๆเลยนะครับ อาจจะต้องใช้เทพเจ้าเงินนะครับ ต่อไปก็คือการทำ Content Marketing เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่จะทำให้เว็บไซต์เนี่ยค่อยๆก้าวเดินไปหรือแบรนด์เนี่ยค่อยๆก้าวเดินไปให้คนรู้จักมากขึ้น ดึงดูดคนมากขึ้นนะครับ Content Marketing นี่คือการสร้างเนื้อหาที่มีคุณค่านะครับ บทความวิดีโอโพสต์นะครับ ให้คนมาอ่านให้ตัว Search Engine มาอ่าน แล้วก็ทำให้ rank เราสูงขึ้นเรื่อยๆใน Search Engine ยิ่ง rank สูงก็มีคนมาอ่าน คนมาอ่านก็ทำให้คนรู้จัก คนรู้จักก็ทำให้คนมาซื้อสินค้าซื้อบริการของเรา แต่มันใช้เวลานะครับ ต่อไปก็คือ Email Marketing นะครับ Email Marketing เนี่ยก็ง่ายๆเลย ถ้าเกิดว่าคุณได้อีเมลลูกค้ามา คุณก็ ส่งจดหมายไป ส่งอีเมลไปนะครับ มีโปรโมชั่นอะไร จดหมายข่าวอะไร มีอัปเดตอะไรเกี่ยวกับธุรกิจนะครับ Affiliate นะฮะ Affiliate Affiliate เนี่ย Affiliate Marketing เนี่ยก็คือการสมมติว่าเราเนี่ยอาจจะไม่เป็นเป็นคนเริ่มต้นใหม่นะครับ มีบุคคลอื่นนะครับ มาช่วยนะครับ มาช่วยโปรโมทสินค้า มา มาช่วยโปรโมทบริการ แล้วเราก็ให้ค่าคอมมิชชั่นเขา ให้ค่าคอมมิชชั่นเนี่ยเรียกว่า Affiliate นะครับ สมมติว่าเรามี Product สักตัวหนึ่ง เรา อยากให้คนช่วยกันรีวิว แล้วพอ มีคนมีลูกค้าเนี่ยคลิกจากรีวิวมา คนรีวิวเนี่ยจะได้เงิน อันนี้เรียกว่า Affiliate นะครับ ซึ่งมันก็ไม่เหมือนกับ Influencer นะครับ Influencer Marketing เนี่ย ถ้าเกิดว่าคนทำ Digital Marketing เนี่ยอาจจะต้องรวมถึงการไปติดต่อ Influencer บอกว่า พี่คนนี้ เป็น Influencer ด้านแฟชั่น น้องคนนี้เป็น Influencer ด้านร้านอาหารนะครับ เราก็ติดต่อให้เขามา โฆษณานะครับ โฆษณาสินค้า โฆษณาบริการ โดยจ่ายเงินให้เขาไปเลยนะครับ เท่าไหร่ก็ว่ากันไป โดยไม่ได้คำนึงถึงว่า ไม่ได้เหมือน Affiliate ซึ่ง Affiliate เนี่ยเป็นค่าคอมมิชชั่น ส่วน Influencer เนี่ยก็คือจ่ายให้ไปเลยนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยก็มีส่วนสุดท้ายนั่นก็คือ Mobile Marketing นะครับ ก็คือการทำการตลาดผ่านมือถือ เอส เอ็ม เอส แอปพลิเคชันต่างๆ หรือโฆษณา บนมือถือนะครับ โฆษณาที่อยู่เห็นบน บน ไลน์ เหรอ บน แอปต่างๆ บนมือถือเนี่ยก็ถือว่าเป็น Digital Marketing เหมือนกันนะ ก็จะมี scope อยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับช่องทาง Digital Marketing แต่ว่ามันคงมีอย่างอื่นอีกนั่นแหละนะครับ แต่นี่คือช่องทางหลักๆนะครับ หลักจริงๆเนี่ยก็อาจจะเป็นอันแรกอันที่สองก็คือ Social Media นะครับ กับ Search Engine Optimization นะครับ ต่อไปการวิเคราะห์ผลนะครับ สมมติว่าเราจ้างไปละ เราทำไปละนะครับ เราอาจจะต้องใช้ Google Analytics ในการดูว่า มีคนเข้ามาเยี่ยมชมเว็บไซต์เยอะขึ้นหรือเปล่า เยี่ยมชมตรงนี้ตรงนั้นเยอะขึ้นหรือเปล่า หรือถ้าทำ Facebook Instagram นะ ก็จะใช้คำว่า Insight นะครับ คือวิเคราะห์ว่าเราโพสต์ตัวนี้ลงไป เราบูสต์โพสต์ตัวนี้ลงไป มันมีคน เข้ามาเยี่ยมชม มาดูรูป มาดูโพสต์ มาดูวิดีโอเยอะขึ้นหรือเปล่านะครับ หรือ conversation อ่า convert conversion rate นะครับ ก็คือจากจำนวนคนที่มา เยี่ยมชมน่ะ มันมาซื้อสินค้าซื้อบริการของเราจริงๆเท่าไหร่ นะครับ แล้ว ข้อสุดท้ายเนี่ยก็คือ อาร์ โอ ไอ ก็คือ Return on Investment ก็คือการคำนวณว่าที่เราอะเสียเงินจ้าง อินฟลูเอนเซอร์จ้างคนทำ Facebook นะ จ้างคนทำเว็บไซต์เนี่ย เราได้เงินกลับคืนมาไหม เราได้กำไรไหม สินค้าเราขายได้แล้วเราได้กำไรไหม ได้กำไรคุ้มกับค่าที่เราลงทุนไปหรือเปล่านะครับ ซึ่งบางทีการทำ Digital Marketing เนี่ย บางอย่างเนี่ยมันได้ผลเร็ว บางอย่างมันได้ผลช้า แล้วแต่ว่าเราจะ วัดผลยังไงนะครับ อย่างการทำคอนเทนต์เนี่ยได้ผลช้า SEO เนี่ยได้ผลช้าเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่อย่างยิง ad ยิง ad ยิงโฆษณา อันนี้อาจจะเห็นผลเลยนะครับ แต่ มันก็มีเคสน่าสนใจอย่างเช่น McDonald's นะครับ McDonald's เนี่ยเขามีแอปตัวเองนะครับ เขาไม่ต้องไม่ต้องไปยิง ad ผ่าน Facebook นะ เขาอยากขายแฮมเบอร์เกอร์ตัวนี้นะครับ wrap ตัวนี้ยิงไปเลยบอกว่าเนี่ยฉันลดราคาให้ จากปกติ หนึ่งร้อย เหลือ แปดสิบ ดูเลยว่าคนมาซื้อเท่าไหร่ อันนี้เห็นผลเร็วนะครับ แต่ว่ามันอาจจะไม่เหมาะสมกับบางธุรกิจเนาะ ต่อไปก็คือการ Digital Marketing กลยุทธ์ที่สำคัญนะครับ กลยุทธ์ที่สำคัญก็คือเป็นแนวทางในการทำทำการตลาดนะครับ ก็คือถ้าทำได้นะครับ นอกจากจะทำให้คนรู้จักแล้วทำให้คน รู้ว่ามีแบรนด์เราแล้วมีสินค้าเราแล้วเนี่ย มันควรจะทำให้คนเนี่ย นะครับ เข้ามาเข้ามาคุยกับทางไหนกับเราเนี่ย ก็จะได้รับประสบการณ์คล้ายๆกัน อันนี้เรียกว่า Omni Channel Omni Channel Marketing นะครับ สมมุติว่าเราอยากได้ สินค้าตัวหนึ่งนะครับ คุณเข้าไปที่ร้าน คุณก็ซื้อสินค้าตัวนี้ได้ สมมติเป็นนาฬิกา นาฬิกาสีดำ คุณเข้าไปที่ร้านก็ซื้อนาฬิกาสีดำตัวนี้ได้ คุณซื้อผ่านเว็บก็ซื้อนาฬิกาสีดำตัวนี้ได้ คุณซื้อผ่านโซเชียลมีเดียก็ซื้อนาฬิกาสีดำตัวนี้ได้ เหมือนกันหมดเลยนะครับ เหมือนกันหมดเลย เป็นสิ่งที่ ติดต่อกันหมดเลยนะครับ เขาเรียกว่าเป็น seamless นะครับ ไปทางไหนก็เหมือนกันนะครับ เราสามารถจะหาซื้อสินค้าได้จากหลายๆที่นะครับ หลายๆแพลตฟอร์ม หลายๆช่องทาง แต่ก็ได้สินค้าตัวเดียวกันนะครับ ซึ่งมันจะเพิ่ม โอกาสนะครับ ให้ มันจะเพิ่มโอกาสในการขายนะครับ แล้วก็สร้างประสบการณ์ของลูกค้าที่ราบรื่นนั่นเอง ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือ personalization นะครับ personal ก็คือเป็นบุคคลนะครับ ก็คืออันเนี้ย จะต้องมีซอฟต์แวร์มาช่วยนะครับ ที่จะระบุตัวตนว่า มันไม่ใช่ มันเป็นคุณคุณมิสเตอร์ A นะครับมิสเตอร์ A เนี่ยมาซื้อร้านเราซื้อกี่ทีกี่ทีก็ ซื้อสินค้าซื้อนาฬิกาอย่างเดียวมิสเตอร์ A ซื้อนาฬิกาอย่างเดียว บางทีคุณก็บอกว่าอาพอมีนาฬิกาใหม่ ส่งอีเมลหามิสเตอร์ A มิสเตอร์ A ครับเรามีนาฬิกาใหม่นะครับเราลด เราลดราคานาฬิกานะครับเราจะเราอาจจะไม่พูดถึง อะไรอะแว่นตา ในร้านเราขายแว่นตากับนาฬิกานะ เราก็อาจจะไม่พูดถึงแว่นตากับมิสเตอร์ A เพราะรู้ว่ามิสเตอร์ A เนี่ย ชอบซื้อแต่นาฬิกานะ แล้วแต่ว่าวันดีคืนดีเนี่ยเราก็อาจจะเป็นไปได้นะครับอาจจะส่งเกี่ยวกับแว่นตาไปบ้างนะครับเผื่อเขาจะ มาซื้อแว่นตาบ้างนะครับก็แล้วแต่อัลกอริทึมนะครับ ในตัว personalize personalization เนี่ยก็ยกตัวอย่างเช่น Netflix นะครับซึ่ง Netflix เนี่ยก็จะรู้ว่าเราชอบดูหนังแนวไหนมันก็จะแนะนำว่าเอ้ยชอบดูหนังแนว การ์ตูนเหรออ่าชอบดูหนังแนว อันนี้เหรอเขาก็จะแนะนำมาให้นะครับ ข้อดีนะครับคือคือการสร้างประสบการณ์สำหรับบุคคลเนี่ยก็คือ จะเพิ่ม อัตราการมีส่วนร่วมนะครับแล้วก็ยอดขายที่สูงขึ้นเรารู้อยู่แล้วว่าเขาอาจจะซื้อตรงนี้นะครับมันง่ายกว่าการที่เราไปโปรโมททุกคนนะครับแล้วก็รอให้คนมาซื้อ เรารู้อยู่แล้วว่าเขาเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ที่จะซื้อสินค้าอย่างเงี้ยนะครับ ดังนั้น personalization เนี่ยก็ถือว่าเป็นระดับสูงกว่า omni channel นะครับแต่ว่าต้องมีการระบุต้องมีล็อกอินนะครับว่าคนคนนี้มีประวัติยังไงนะครับ ส่วนอันที่สามนะครับก็คือ automation นะครับหรือการทำทุกอย่างเนี่ยเป็นระบบอัตโนมัตินะครับแทนที่จะต้องมีคนมานั่งอ่าน นั่ง นั่ง แปลข้อมูลนะครับ คุณก็ใช้ระบบอัตโนมัติเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการพอบอกว่าฉันมีสินค้าตัวนี้เข้ามาใหม่วันนี้นะครับ ระบบก็จะจัดการให้เลยว่าโอเคดังสินค้าตัวนี้มีใครบ้างที่ควรจะส่งอีเมลหา แล้วก็ ส่งเลยนะครับ หรือการใช้ แชทบอทนะครับแชทบอทใน ใน ไลน์ เหรอหรือใน Messenger นะครับในการที่จะสั่งสั่ง ดูเมนูนะครับส่งสั่งสั่งเมนูนะครับมีโปรโมชั่นเวลาทำการอะไรเงี้ยก็คืออันนี้ก็คือการใช้ระบบอัตโนมัติเข้ามานะครับเพื่อสร้างลุคที่ดีของแบรนด์นะครับ หรือการใช้ Google Ad Dynamic นะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่จะโฆษณานะครับตาม ลูกค้านั้นๆนะครับว่าลูกค้าคนนี้มีพฤติกรรมอย่างนี้ดูจากอายุดูจาก location ดูจากพฤติกรรมแล้วเราน่าจะส่งโฆษณาตัวนี้ไปให้นะครับนี่ก็คือตัวอย่างของระบบอัตโนมัติเหมือนกันนะครับ ระบบอัตโนมัติเนี่ยหรือ automation เนี่ยข้อดีก็คือการลดภาระงานซ้ำซ้อนนะครับประหยัดเวลานะครับให้ เอ ไอ ให้หุ่นยนต์ทำให้โปรแกรมเป็นคนทำนะครับเพิ่มประสิทธิภาพของ โฆษณาได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็นี่ก็คือคร่าวๆนะครับเกี่ยวกับ Digital Marketing นะครับก็คือการใช้เทคโนโลยีเนี่ยเพื่อทำการตลาดนะครับทำให้ธุรกิจเนี่ย ถึงลูกค้าได้นะครับแม่นยำวัดผลได้ง่ายนะครับแต่ใช้เวลานานหรือเปล่าไม่รู้ในการวัดผลนะครับแล้วก็อาจจะมีต้นทุนต่ำกว่าการตลาดแบบดั้งเดิมนะครับ ก็คงจะต่ำกว่าแหละจ้างคนคนหนึ่งไปยืนเป็นหมีโบกเนี่ยอาจจะถูกกว่า การที่อาจจะแพงกว่าการที่ยิงแอดเปี้ยงเดียวรู้ทั้งอำเภออะไรเงี้ย นะ อืม ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับ คลิปนี้ที่พูดถึง Digital Marketing ก็หวังว่าคนที่อยากจะรู้ว่า Digital Marketing คืออะไรก็จะได้ กรอบความคิดกรอบแนวคิดที่จะไปสามารถไปศึกษาต่อได้นะครับ ก็ทางเราก็ทำเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่นะครับอาจจะไม่ได้ครบทุกตัว แต่ก็ทำนะครับ ก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับจะขอบคุณมากสวัสดีครับไปแล้วครับ